สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สกู๊ปพิเศษครับรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าพอพานแว่นฟ้าใจใหญ่ครับเช่นเดียวกันครับ EP นี้ครับคุณผู้ชมจะมาเปิดใจและได้รับเกียรติมากๆนะครับคุยกับศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2557 ครับซึ่งท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการการประกวดวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประเภทกวีของปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็ให้เกียรติกับเวทีพานแว่นฟ้าทุกๆปีหลายปีตลอดมานะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันกับทางอาจารย์ชมัยภรบางคมบางครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับพบกันโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งแล้วสำหรับเวทีพานแว่นฟ้าต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่อาจารย์ให้เกียรติกับเวทีนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินประเภทบทกวี
จ้ะ ค่ะ ใช่
อาจารย์ครับบทกวีเนี่ยคือพานแว่นฟ้าเราก็จะมีทั้งประเภทถูกฉันทลักษณ์แล้วก็ประเภทกลอนเปล่าความต่างมันต่างกันยังไงครับอาจารย์ตรง
ใช่ คือฉันทลักษณ์ก็คือโคลงฉันกับกลอนร่ายของไทยได้หมดเลยอยากแต่งอะไรก็แต่งจะผสมกันก็ได้ไม่มีปัญหา
ได้หมดเลย ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็คือฉันทลักษณ์แต่ถ้าไร้ฉันทลักษณ์หรือกลอนเปล่าเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ฉันทลักษณ์อะไรเลยคิดเองเลยชิ้นนี้ฉันจะเขียนยังไงเขาเรียกกันเล่นๆว่ามีฉันทลักษณ์ของตัวเอง
ครับ ครับ อ๋อมีลายเส้นของตัวเอง
ค่ะใช่อยากเขียนกลอนเปล่าอยากเขียนวรรคนี้กี่คำก็ดูไปตามจังหวะของคำ
อาจารย์แล้วสำหรับคนอ่านหรือสำหรับกรรมการเนี่ยเวลาเราตัดสินบทกวีมันน่าจะยากเพราะว่ามันจะ มีซับซ้อนอะไรบางอย่างภายใต้บริบทของคำและความหมายอาจารย์ชั่งน้ำหนักยังไงว่าผลงานนี้เป็นยังไงนะครับหรือว่าสื่อความหมายยังไงตีความยังไงบ้าง
คือหมายความว่าเวลาเราดูบทกวีที่เขาส่งมาประกวดใช่ไหมคะว่าเราจะดูอะไรเป็นสำคัญอันแรกที่สุดเราดูที่ตัว
ครับ ครับ ใช่
คือถ้าเป็นฉันทลักษณ์เราจะดูฉันทลักษณ์ก่อนเลย
ก็ต้องฉันทลักษณ์ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะเราต้องดูฉันทลักษณ์ก่อนเลยสมมุติว่าคุณฉันทลักษณ์ผิดนิดนึงเนี่ยแต่มันผิดละ
จุดหนึ่ง อ่า
ผิดจริงๆนะอันนี้ผิดจริงๆหมายความว่าผิดตัวหลัก
ครับ ครับ
ผิดตัวหลักเช่นผิดสัมผัสระหว่างบทผิดสัมผัสระหว่างวรรคอย่างนี้เขาเรียกผิดตัวหลัก
ครับ เสียงท้ายวรรคต่างๆ
เสียงท้ายวรรคผิดตามที่เป็นกฎเกณฑ์ของฉันทลักษณ์อันนี้คัดออกเลย
ครับ คัดออกเลย
ใช่
โอ้โฮนี่แหละคือความยุติธรรม นะคือความยุติธรรม
ก็ฉันทลักษณ์อ่ะก็คุณเขียนโคลงฉันกับกลอนอ่ะ
อาฉันทลักษณ์ ครับ ก็ต้องถูกตามนั้น
ถูกแล้วคุณเขียน โคลงแล้วคุณไม่เอกโทตามตำแหน่งมันก็ผิดตกเลย
แล้วถ้าเป็นกลอนเปล่าล่ะครับอาจารย์
ถ้ากลอนเปล่ามันไม่มีฉันทลักษณ์ไงเราก็ไม่ต้องตรวจอันนี้
อันนั้นเนี่ยดูยังไง อ๋อ
เราก็อ่านเนื้อหาอย่างเดียว
ครับจุดวัดหรือจุดตัดสำหรับกรรมการเนี่ยครับอาจารย์ว่า คนเนี้ยผลงานเนี่ยซึ่งแน่นอนเราจะไม่รู้นะว่าเป็นผลงานของใครระหว่างที่ตัดสินแต่ผลงานไหนที่จะเข้าตากรรมการแล้วก็เข้าไปในรอบลึกๆเนี่ยวัดกันตรงไหน
สิ่งที่เข้าตามากที่สุดอันแรกที่สุดก็คือเนื้อหา
เนื้อหานะ
ค่ะหลังจากที่เข้ารอบมาแล้วนะเข้ารอบมาแล้วฉันทลักษณ์อะไรถูกต้องแล้วแล้วก็กลอนเปล่าก็เลือกมาแล้วเราจะมาดูกันว่าเนื้อหาของงานแต่ละชิ้นที่เข้ารอบมานั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงมันโดดเด่นกว่ากันยังไงตรงไหนนะคะอันนั้นคืออันแรกและอันที่สองเนี่ยที่เป็นตัวประกอบเพื่อให้ตัดสินชัดเจนขึ้นบางทีเนื้อหามันใกล้กันใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันครับ
ก็คือตัวกลวิธีทางวรรณศิลป์ ถ้าคุณเขียนกลอนมานะก็ถูกต้องตามฉันทลักษณ์หมดแม้แต่ไม่ไพเราะ
อืม
ไพเราะสู้อีกชิ้นหนึ่งเขาไม่ได้
ครับหรือความกินใจเรื่องความหมาย
กันนั่นแหละความไพเราะมันก็นำไปสู่ความกินใจแต่มันไม่กินใจกินใจน้อยกินใจ
ครับ อืม
มากเราก็เลือกเอา
ครับครับ
นะคะต้องเลือกแบบนั้นนี่ถ้าเป็นกลอนเปล่าเวลาเป็นกลอนเปล่าเนี่ยเราก็จะพิจารณาดูว่าไอ้ความกินใจจากกลอนเปล่าอ่ะมันได้เท่ากันไหมกับฉันทลักษณ์ความเนื้อหาซึ่งมันเป็นอย่างเดียวกันเลยประชาธิปไตยเหมือนกันพูดเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องเดียวกันแต่ว่าคุณเขียนเป็นกลอนเปล่าโอกาสของคุณอ่ะจะน้อยหรือมากกว่าฉันทลักษณ์ใช่ไหมคะเพราะว่าฉันทลักษณ์เนี่ยเขาเพราะโดยตัวเขาเอง
ครับ
มากลอนแปดมาถูก
ตามขนบมันนะ
สัมผัสมาถูก
ครับ
พอพานด้วยกันมาถูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะได้ไปแล้ว
อืมอืม ครับ
แต่ทีนี้พอกลอนเปล่ายังไงคุณคำวรรคแรกคุณสองคำใช้ได้ไหมสองคำนี้วรรคที่สองห้าคำใช้ได้ไหมห้าคำนี้
ชั่งน้ำหนักเยอะมากเลยตรงนี้
ทำไมอันนี้สองทำไมอันนี้ห้าอันนี้ทำไมเจ็ด
ครับ ครับ
เราก็ต้องดูฉันทลักษณ์เฉพาะตัวของคุณนั่นแหละถ้าคุณทำในตรงนี้ไม่ลงตัวขอใช้คำว่าไม่ลงตัวไม่ว่าคุณจะเขียนอะไรก็ตามไม่ลงตัวมันตกอีก
อ่ะนี่ฝากเอาไว้สำหรับนักคิดนักเขียนที่จะส่งรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าปีนี้ครับประจำปี 2568 สุดท้ายครับอาจารย์ก็อยู่กับเวทีวรรณกรรมพานแว่นฟ้ามายาวนานอยากจะให้เชิญชวนทุกๆปีทุกๆครั้งนะครับถ้าพบกับอาจารย์ชมัยพรแน่นอนแหละความเข้มข้นมีแน่นอนโดยเฉพาะวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประเภทบทกวีฝากถึงคนที่จะส่งผลงานปีนี้ครับอาจารย์พานแว่นฟ้าประจำปี 2568 สักนิดหนึ่งครับอาจารย์เชิญครับ
ปีนี้รางวัลเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นแสนค่ะ รางวัลเดียวถ้าคุณชนะเลิศคุณได้100,000เลยอันนี้เอาเงินรางวัลมาล่อก่อนแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทำก็คืออย่าไปตั้งใจคิดถึงเงินแสนมากเกินไปถ้าเราตั้งใจมากเกินไปงานจะออกมาแข็งค่ะเพราะฉะนั้นให้คิดว่าเงินแสนเนี้ยนะไม่เป็นไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้แต่ฉันจะเขียน ขอให้เขียนเขียนเขียนลงมือเลยค่ะลงมือแล้วก็เขียนอย่างดีที่สุดลงตัวที่สุดเท่าที่คุณคิดว่าคุณทำไปอย่างเป็นธรรมชาติส่งมาเลยค่ะ ส่งมาเยอะๆค่ะ
ครับแล้วก็แน่นอนนะครับช่องทางการส่งผลงานหรือว่ารายละเอียดกติกาต่างๆคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้นะครับผ่านทางแฟนเพจ Facebook รางวัลพานแว่นฟ้าเหมือนที่ทีมงานขึ้นให้ได้รับชมกันอยู่นะครับเอาล่ะช่วงนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับอาจารย์ชมัยพรครับคุยกันนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมต้นณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นพร้อมอาจารย์ชมัยพรบางคมบางศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี 2557 และท่านให้เกียรติเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรางวัลวรรณกรรมพานแว่นฟ้าประจำปี 2568 ประเภทบทกวีด้วยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภา กดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด TP Channel